สวัสดีครับแนะนำวิธีการดาวน์โหลด LINE สติกเกอร์นะครับที่เราสร้างนะครับเอามาใช้งาน กันใน LINE ของเรากันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของ แอปพลิเคชัน Sticker Maker กันได้เลยนะครับ ตรงสีเขียวๆหน้ายิ้มๆนี่นะครับ หลังจากที่เข้า หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้า หน้าแรกของ LINE Sticker ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า รายชื่อสติกเกอร์กันได้เลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของ LINE สติกเกอร์ รายชื่อสติกเกอร์กันแล้วนะครับ เราก็ไปคลิกในส่วนของ สติกเกอร์นะครับที่ เราต้องการที่จะดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตัวนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าสถานะของเรากันนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Store นะครับ ด้านบน ขวามือกันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ Store นะครับ ก็คลิก Store กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ แอปพลิเคชัน LINE ของเรากันนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา ใน ส่วนของ Pop up ที่แสดงขึ้นมานะครับ ก็ จะมีส่วนของคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ในส่วนของเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแจ้งนะครับว่าเราได้ทำการดาวน์โหลดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการสร้างเรามาจะทำการตรวจสอบการใช้งานของเรากันนะครับ ก็ให้เรามาในส่วนของหน้า LINE ของเรากันนะครับ ก็เราทำการตรวจสอบนะครับว่าสติกเกอร์ที่ เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราคลิกมาที่ส่วนของสติกเกอร์นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อ สติกเกอร์ LINE ของเรานะครับ ก็ดาวน์โหลดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานกันนะครับ โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สติกเกอร์ของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเอ่อสามารถที่จะขายได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้งานเองได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการดาวน์โหลดสติกเกอร์นะครับ ที่เราสร้างนะครับเอามาใช้งานนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ